โทจักพมมาโนจัก เสยยทีตังทิโตจัตุรักโขจัก เทวเสโขจักเทวปิยโต เอเตจตารโรเทเวตามหาเทวา พุทธปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนา พุทธภารวตาธรรมภารวตา สังฆภารวตา สัพพโรคาวินาศสันติ พุทธเตเชนะธรรมเตเชนะ สังฆเตเชนะอินทเทเตนะขันติโยปฏิยาตีปฏิ พามโนอัฏฐปัญญมโหรตัง
สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ พบกันมีสิ่งดีๆเป็นสิ่งมงคลมาฝากทุกท่านผมมาที่นี่ครับนครปฐม พุทธมณฑลสายสี่ห้าห้าห้าครับ ที่นี่ที่นี่ที่นี่ นะครับ ที่นี่ พุทธมณฑลโอ้โหเลี้ยวเข้ามาชื่นใจสวยงามมากๆนะครับ กราบบูชานะครับพระพุทธ โอ้โห องค์ใหญ่ ชื่นใจ ที่นี่ที่นี่ที่นี่ นะครับ ที่นี่ พุทธมณฑลโอ้โหเลี้ยวเข้ามาชื่นใจสวยงามมากๆนะครับ ชื่นใจสวยงามมากๆนะครับ กราบบูชานะครับ พระพุทธ โอ้โห องค์ใหญ่ ชื่นใจตั้งนะโมสามจบพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสักการะบูชา พระศรีสักยะทศพลญาณ พระประธาน พุทธมณฑล